มีแต่เรื่องคราวนี้เรามีเรื่องลึกลับสยองขวัญมาเล่าให้ทุกคนฟังและความสยองเนี่ยมันเกิดขึ้นใต้เตียงใช่ใต้เตียงแค่ฟังคร่าวๆก็ขนแขน stand up แล้วใช่ไหมล่ะเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าได้เกิดเหตุฆาตกรรมสุดสยองขึ้นซึ่งเหยื่อเนี่ยก็คือนักเรียนหญิงโชคร้ายคนหนึ่งแล้วฆาตกรเนี่ยได้นำร่างของเธอไปมัดติดเอาไว้ใต้เตียงไงโอ้โหนี่มัน step หนังผีชัดๆใช่ไหมทำไมผีจะต้องอยู่ใต้เตียงตลอดจะอยู่ที่อื่นบ้างไม่ได้หรือยังไงฮะและอีใต้เตียงเนี่ยแหละที่ทำให้เกิดความสยองขึ้นกับนักเรียนแพทย์6คนที่อยู่ๆเนี่ยกลุ่มเพื่อนก็เริ่มตายไปทีละคนทีละคนและแน่นอนว่าคนที่เหลือเนี่ยก็ต้องมาตามสืบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ให้สืบอีกอะทำอย่างกับพวกกูเป็นโคนันเฮ้ยพูดมาขนาดนี้แล้วลองมาทายกันดูนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผีใต้เตียงหรือเปล่าเรามาลองก้มมองรูใต้เตียงกันในภาพยนตร์ Under the Bed 2 ทางช่อง True Chinese More เดือนตุลาคมนี้บอกเลยว่ามีแต่เรื่องเด็ดๆ <laughs>